แล้วก็สปสช.ก็บอกว่าประชาชนที่ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงโควิดอย่าเพิ่งขอรับชุดตรวจ ATK ฟรี
ค่ะ
นะครับถ้าไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงอย่าไปขอรับ
เพราะ
ก็คือเข้าไปในถัดไปอีกภาพแล้วครับทีมงานฮะ
ค่ะค่ะ
คือตอนนี้ ATK นี่เขาแจกอยู่ในแอปเป๋าตัง
อืม
นะแจกแอปเป๋าตังใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเข้าแอปเป๋าตังและขอรับแจก ATK ได้ฟรีครั้งละ2อัน
สองชิ้น สองชุด
ครั้งละ2 ชิ้น2อันเนี่ยนะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปรับที่ร้านขายยาใกล้ๆบ้าน ถ้าถามว่าร้านขายยาใกล้บ้านเราเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างที่เขาแจก ATK ผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยเข้าไปดูในเว็บไซต์ของสปสช.ก็จะทราบแล้วก็เลือกได้
ค่ะ อืม
ทีนี้ปัญหาก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่1มีนาคมเป็นต้นมาเนี่ยเขาแจกไปประมาณ2ล้านกว่าชิ้น
ค่ะ
แล้วก็คนที่รับ ATK จากแอปเป๋าตังเนี่ยปรากฏว่าเอามาตรวจจริงประมาณสัก 25% เท่านั้นเองอ่ะ
อื
อีกจะตัวประมาณสัก42%
ม
ประมาณนี้นะ
ไม่ถึงครึ่ง
ไม่ถึงครึ่ง
โอ้
แสดงว่าอีกกว่าครึ่งเนี่ยเอาไปเก็บไว้
เหรอฮะ
เขาจึงออกคำเตือนตรงนี้มาว่าถ้าไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงอย่าไปขอมาเก็บไว้
ค่ะ ค่ะ
เพราะหนึ่งถ้าคุณไม่เสี่ยงคุณจะไม่ตรวจเลยคุณจะตรวจเมื่อเสี่ยงถูกไหม เพราะว่าถ้าใครไม่เสี่ยงคงไม่ตรวจอ่ะเพราะแย่จมูกมันใช่สนุกอ่ะนะ เพราะฉะนั้นก็เลยมาเก็บไว้พอเสี่ยงแล้วก็ตรวจ
ค่ะ
อันนี้เขาขอร้องว่าอย่าทำแบบนี้นะ
ใช
ให้ก่ลุ่มเสี่ยงขอและเขาได้ใช้เลย
ค่ะ
แล้วก็รายงานผลเพราะว่าพอขอและใช้และรายงานผลเนี่ย 42% อ่ะ
โอ้โห
ขอไปแล้ว 42% ได้ใช้อีกเท่าไหร่ล่ะ 58%
58% ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เอาไปเก็บไว้เฉยๆครับอันนี้เราก็ต้องนะ
ไม่ได้ใช้ ใช่
เคารพกฎของสังคมด้วยนะ
อ่า
อย่าไปเบียดบังคนที่เขาป่วยหรือเขาควรจะต้องได้ เราไม่เสี่ยงแล้วเราเฮ้ยเห็นเขาแจกฟรีก็เลยไปขอด้วยขอมาเก็บไว้ อย่างนี้เราต้องเป็นมนุษย์ที่ เป็นพลเมืองดีนะ
ค่ะ
เราต้องไม่ทำตัวอย่างนั้นนะครับ